สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าว ในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ ของเชลซี ก็มี breaking เรนาโตเรนาโตเวกาบรรลุข้อบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับเบียร์เรียลได้แล้ว และพร้อมย้ายไปร่วมทีมสเปน แต่การเจรจาค่าตัวยังติดขัดเนื่องจากเชลซีประเมินค่าตัวราวๆ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ แต่ขณะที่ฝั่งเบียร์เรียลตั้งราคาไว้ต่ำกว่า สามสิบ ล้านปอนด์ อันนี้ก็รอปล่อยออกสำหรับเรนาโตเวกา แล้วก็มีเชลซีต้องการขายมากกว่าปล่อยยืม เรนาโตเวกา อักเซล ดิซาซี่ คานี่ ชุกูเมกา ลาฮิม สเตอร์ลิง และเบนชีเวล ก่อนตลาดปิด โดยคาดว่าเวกาและดิซาซี่จะถูกขายให้กับทีมในพรีเมียร์ลีก อาเลฮันโด กานาโชบอกกับเพื่อนๆของเขาแล้วว่าจะย้ายไปเชลซี มีรายงานว่าเชลซีได้บอกให้กานาโชใจเย็นและรอเวลา ขณะที่การเจรจาระหว่างสโมสรคาดว่าจะเร่งอีกไม่กี่วันข้างหน้า กานาโชปัดความสนใจทางบาเยิร์นมิวนิกในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา เจ้าตัวต้องการแค่เชลซีเท่านั้น ก็เมื่อคืนก็จะเป็นข่าวของกานาโชเยอะหน่อย แล้วก็มี breaking ว่าการย้ายของกานาโชไปเชลซีใกล้เสร็จสิ้นแล้ว โดยคาดว่าจะ here we go ในเร็วๆนี้ ก็กานาโชก็ผมบอกแล้ว น่าจะยื้อไปช่วงหลังตลาดเลย เอ้ยช่วงตลาดจบ เดี๋ยวจะได้แบบไหน แล้วก็แอสตันวิลล่ากำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวแจ็กสันจากเชลซีก่อนตลาดปิดถึงแม้เชลซีจะพร้อมขาย แต่ค่าตัวที่พวกเขาประเมินไว้สูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งอาจเกินกำลังของวิลล่า เนื่องจากข้อจำกัดด้านการเงิน แล้วก็มีเชลซีได้วางโครงสร้างข้อตกลงที่จะยื่นให้กับ อาร์ บี ไลป์ซิกในการคว้าตัวชาบี้ซีมอน ก็ชาบี้ซีมอนผมว่าเหมือนกับกานาโชเคสเดียวกัน ถ้าเกิดมีแจ็คสันมีเอ็นคูออก ชาบี้ซีมอนมา มาแน่นอน แล้วก็มีไลป์ซิกเดินหน้าเจรจากับเชลซีเรื่องคว้าตัวคริสโตเฟอร์เอ็นกุนคู ในการติดต่อโดยตรงระหว่างสโมสรถึงการย้ายถาวรแม้ยังไม่ใกล้ปิดดีลและไลป์ซิกยังมีตัวเลือกอื่นแต่เอ็นกุนคูเปิดโอกาสที่จะกลับไปที่ไลป์ซิก แล้วก็ อาจปล่อยทาริกจอร์จ อาจจะออกจากเชลซีแบบยืมตัวหรือถาวรในเดือนนี้โดยเฉพาะหากกานาโชย้ายเข้ามา ทางสโมสรกำลังทำงานอย่างใกล้ชิดกับทีมงานของนักเตะเพื่อหาสโมสรที่เขาได้ ลงเล่นสม่ำเสมอ แล้วก็ แล้วก็มีว่าเชลซีต้องการ หากขายแจ็คสันไม่ได้ก็ต้องการค่ายืมตัวของนิโคลัสแจ็คสันที่ สิบ ล้านปอนด์ พร้อมออปชั่นในการซื้อขาด ข่าวก็เมื่อคืนก็มีข่าวกานาโชเยอะ เรื่องที่จะมาก็ลุ้นถึง นัดสุดท้ายของตลาดปิด ถึงถึงวัน deadline day ว่าชาบิซิมอน จะได้มาไหม ว่าเราจะได้ ว่าเราจะปล่อยเอ็นคูนิโคลัสแจ็คสันได้หรือได้ไหม ก็ ถ้าปล่อยได้ก็ ซีมอนกานาโชมาแน่นอน แต่ถ้าปล่อยไม่ได้ก็ น่าจะ ใช้เท่าที่มีก่อน คือก็เอาแจ็คสันกับเอ็นคูมาเป็น ตัว rotation ก็ข่าวเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีคร่าวๆแค่นี้ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ